สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ รุ่งไพบูลย์นะครับ หรือแมนเข้ามา
เนี่ยฝีไม้ลายมือที่ซุ่มซ้อมกันในช่วงโควิดนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ อ่าโอเคสวัสดีครับ ครับก็ขอต้อนรับครับต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางนักกีฬา SNOOKER ครับวันนี้เป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดแล้วครับก็ทักทายและก็ต้อนรับทุกๆคนนะครับผมปั่นโวเคนครับแล้วก็น้องเฟรมโวเคนอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้เป็นเอ่ออีกหนึ่ง อี พี ที่หลังจากหยุดช่วงสงกรานต์ไปนะครับก็คงจะทำให้หลายๆคนเบื่อเป็นสงกรานต์ที่น่าเบื่อที่สุดสำหรับปีนี้แต่จริงๆเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าน้ำก็มีน้อยนะแหมปีนี้โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะก็ไม่มีมีโควิดมาก็ทำให้ หลายๆอาชีพก็แย่กันไปตามๆกันนะครับก็คงไม่มีกระจิตกระใจจะเล่นกันนะครับจริงๆแล้วสงกรานต์ผมว่ามันเป็นประเพณีที่ดีครับแต่ว่าหลังๆเล่นกันจนแบบว่าน้ำเราก็มีน้อยเนาะเล่นน้อยๆหน่อยมันก็ดีนะครับเพราะว่าบางอย่างก็สงสารคนจังหวัดที่เขาไม่มีน้ำกันเขาเห็นเราเล่นน้ำกันก็ เสียดายแทนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทักทายกันนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับก็ช่วยกันแชร์ครับนะครับแล้วก็แชร์ไปหน้าเฟซแชร์เข้ากลุ่มแล้วก็แคปหน้าจอเก็บไว้แล้วก็มาพิมพ์นะครับแชร์แล้ว อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะครับถ้าเป็นวันเกิดของคุณนะครับตรงกับ birthday นะครับตรงกับ birthday ก็ มีของรางวัลมอบให้อ่ะเดี๋ยวดูของรางวัลนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับใครที่ไม่เคยรู้เลยว่ารายการของเราเป็นรายการอะไรนะครับก็อย่างนี้ครับนี่คือเอ่อรายการที่ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับนัก SNOOKER ในอดีตจนถึงปัจจุบันครับที่ยังมีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่ครับที่สำคัญคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่มอบความรู้ให้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไม่มีโซเชียลนะครับความรู้นั้น วิธีให้ก็มีแต่อาจารย์ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์แต่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปนะครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมาทำคอนเทนต์กันเยอะแต่ คอนเทนต์นี้เส้นทางนักกีฬา SNOOKER นอกจากนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้นะครับแล้วก็ นำนำนัก SNOOKER ในอดีตจนถึงปัจจุบันมานั่งคุยกันในรายการ ให้คุณได้ฟังประวัติฟังเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของเขาเนี่ยเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็น เป็นการจุดไฟในตัวให้มีแรงกระตุ้นในการที่จะจะเล่น SNOOKER อย่างถูกทางถูกวิธีมีความรู้นะครับสมัยก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าการเล่น SNOOKER มันค่อนข้างจะถ่ายทอดความรู้กันยากแล้วก็ค่อนข้างจะห่วงครับห่วงวิชานะครับแต่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปซึ่งที่ผมพูดอย่างนี้เป็นเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะได้คุยกับแขกรับเชิญของเราก็คืออาจารย์แหยมนะครับ อาจารย์แหยมนั้นเราจะรู้กันว่าตัวตนของท่านเป็นใครเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งแต่เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ผมเชิญแขกรับเชิญท่านนี้ก็คืออาจารย์แหยมมาคุยนะครับวันนี้จะได้ดูวิธีการทำหัวคิวซึ่งมันคาบเกี่ยวกับการในเรื่องของเรื่องของการค้าขายส่วนหนึ่งนะครับแต่ผมได้ทาบทามและก็ได้เชิญแล้วแล้วรู้สึกว่ารู้สึกดีใจมากนะครับเพราะ ได้รับคำตอบว่ายินดีเต็มที่นะครับเพราะว่าการนำเสนอเทคนิคต่างๆเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกระเทือนนะครับกระทบกระเทือนกับการค้าขายแต่อาจารย์แหยมบอกว่ายินดีครับเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนมีความรู้ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นประเด็นที่อยากจะคุยกันเพราะว่าใครที่กำลังเล่น SNOOKER อยู่ ถ้าคุณทำหัวไม่เป็นเนี่ยคุณเสียเปรียบมากเลยนะครับแล้วคุณไปแข่งขันเนี่ยใครกำลังจะแข่งขันหรือว่ากำลังฝึกฝนจะเป็นนักกีฬาเนี่ยถ้าคุณทำหัวคิวไม่เป็นอย่างน้อยคุณแต่งหัวต้องเป็นนะครับแต่เรื่องติดหัวคิวเนี่ยเดี๋ยววันนี้อาจารย์แหยมจะมาติดโชว์ด้วยนะครับเวลาติดเบี้ยวทำยังไงนะครับทำยังไงให้มันติดง่ายง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับอาจารย์แหยมยินดีมาให้ความรู้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พลาดไม่ได้นะครับใครที่เข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ครับผมบอกก่อนว่าให้ช่วยแชร์เพราะว่าหนึ่งคืออย่างนี้ครับ Facebook เนี่ยผมไม่ได้จ่ายเงินนะอันเนี้ยก็คือมันไม่ได้โปรโมทถูกไหมฮะวิธีเดียวก็คือช่วยกันแชร์นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นนัก SNOOKER มีเพื่อนๆอยากจะให้เขาดูนะครับสิ่งดีๆมีความรู้ช่วยผมแชร์ครับคนละแชร์สองแชร์นะครับช่วยกันแชร์ออกไปไปหน้าเฟซตัวเองก็ได้แล้วก็แชร์ไปที่กลุ่มนะครับรายการนี้ยินดีรับฟังคำแนะนำของทุกๆคนเลยที่เล่น SNOOKER แล้วก็เข้ามานะครับโดยไม่มีไม่มีข้อแม้ไม่มีการเก็บเงินนะครับแต่สิ่งสำคัญคืออะไรที่มันมองแล้วมันเป็นความรู้ผมอยากให้ช่วยกันเผยแพร่นะครับเรา บอกตรงๆว่าทุกวงการครับมีคนที่ มีน้ำใจไม่มีน้ำใจเห็นแก่ตัวบ้างนะครับแต่ผมบอกตรงๆเดี๋ยวนี้มันช่วยกันง่ายๆแค่แชร์เฉยๆนะครับก็ช่วยกันแชร์ออกไปก็ถือว่าแสดงน้ำใจให้กับผมนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่คิดว่าถ้ารักวงการ SNOOKER ก็ช่วยกันหน่อยนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในที่ เรียกได้ว่ามีเจตนาที่อยากจะนำเสนอนะครับมุมมองต่างๆในเรื่องของความรู้ต่างๆที่จะมอบให้กับ วงการ SNOOKER ซึ่งผมเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆครับแล้วก็ใครที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฟันเฟืองเอาเป็นว่าเราจะ ร่วมกันช่วยกันนะครับให้วงการ SNOOKER นั้น ก้าวต่อไปแล้วก็พัฒนาต่อไปเพราะว่า ผมพยายามจะเอาอดีตครับของ บรรทัดฐานของ SNOOKER ในอดีตมาเชื่อมต่อกับปัจจุบันให้ปัจจุบัน gen ปัจจุบันเนี่ยได้รับรู้กันครับว่า SNOOKER ในอดีตเป็นยังไงแล้วเราจะทำวันนี้กับข้างหน้าเป็นยังไงเราจะช่วยกันวางแผนหรือว่า วิธีการเล่นสนุกของคุณเนี่ยมันสามารถเอาสิ่งเก่าๆหรือว่าความสามารถของระดับอาจารย์หรือว่านัก SNOOKER ในอดีตมาให้ความรู้เก็บความรู้เนี่ยคุณสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับแล้วก็แต่ละท่านนั้นที่เชิญมามีฝีไม้ลายมือแล้วก็มีเทคนิคต่างๆเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะแขกรับเชิญของเราในวันนี้อาจารย์แหยมก็เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญที่ผมเองก็จริงๆถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นช่วงที่ผมเอาจาก SNOOKER ไปแล้วกลับเข้ามาแล้วก็มาดู YouTube เป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ได้รู้จักกับ คลิปที่อาจารย์แหยมทำนะครับรู้สึกประทับใจครับวันนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ตัวจริงนะครับแหมก็เดี๋ยวติดตามกันครับแล้วก็ ประเด็นสำคัญวันนี้ถ้าใครแชร์แล้วนะครับก็มีรางวัลช่วยแชร์นะครับช่างแชร์ช่างแชร์นะครับก็จะเป็น กระเป๋าสวยๆนะครับจากรายการเส้นทางนักกีฬา SNOOKER มอบให้อีกหนึ่งรางวัลสำหรับ <coughs> สำหรับช่างแชร์อ๋อเดี๋ยวกินน้ำหน่อยพูดมาก <laughs> นะครับ เอาละ นะครับผมเองตอนนี้มีทำคอนเทนต์เพิ่มนะครับทางช่อง โวเคนนะครับโวเคนออยนะครับซึ่งเราจะไลฟ์กันในช่วงเวลานี้เหมือนกันในวันพุธนะครับแต่ว่าจะไม่ประจำก็จะพยายามนำหัวข้อที่มันดูแล้วมีความรู้มีมีประโยชน์นะครับแล้วก็เข้ามาคุยกันยาวๆนะครับเราให้ถ้าใครอยากจะเข้ามาคุยกับผมก็ยินดีครับผมจะส่ง user ให้แล้วก็เข้ามาคุยสดๆมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยว่าคุณมีปัญหาไม้คิวยังไงอะไรที่ผมมีความรู้ผมจะนำเสนอช่วยแก้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะให้ความรู้ให้เวลากับ คนที่เล่น SNOOKER จริงๆนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยผมก็มีเวลาเซตไว้สำหรับแขกรับเชิญแล้วก็มีช่วงต่างๆนะครับ อ่า ก็ฝากติดตามนะครับ ตอนนี้เราไลฟ์สดทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็สามารถส่งข้อความจากดู YouTube ได้นะครับอ้าวทำไมมันค้าง อ่านะครับ ก็ดูทาง YouTube ก็ได้นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ ก็ช่วยกันได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ตอนนี้เรานำเสนอได้ทั้งสองช่องเลยนะครับ ก็ไลฟ์สดสองช่อง ไปดูย้อนหลังได้เหมือนกัน จะตัดเป็นท่อนๆให้นะครับ เอาละครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ ซึ่งนะครับแน่นอนผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ได้รู้จักกับสินค้าหรือ Product ของผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งนะครับ คุณเข้าใจในหมวดของการทำอะไรก็แล้วแต่แล้วมีผู้สนับสนุนคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ที่เข้าใจคุณจริงๆนะครับ ในการทำประโยชน์ในเรื่องนั้นๆนะครับ เพราะว่า สปอนเซอร์ของผมทั้งหมดเนี่ย ผมใช้เวลาไม่มากครับนะครับ ก็อยากจะให้เข้าใจหน่อยนะครับ เพราะว่า อยากให้คุณณวันหนึ่งอาจจะต้องใช้ product ของสปอนเซอร์ผมก็ได้ ก็จะได้นึกถึงนะครับว่ามันเป็นของดีจริงนะครับ แล้วก็อยากจะซื้อไม้อยากจะไปเล่นสนุกนะครับ ก็ดูได้ในรายการของเราแล้วก็ในหมวดของผู้สนับสนุนรายการของเราอ้าว